เลือกบัญชีที่ต้องการ กดตั้งค่า เลือกการจัดการสิทธิ์ กดเพิ่มสมาชิก ดูการจำกัดสิทธิ์ได้จากหน้านี้ เลือกประเภทสิทธิ์ที่ต้องการ สิทธิ์แอดมินจะทำให้สามารถเข้าถึงฟีเจอร์ทุกอย่างของ Line OA ได้ ในการติดตั้งบอทต้องเป็นแอดมินเท่านั้น กดสร้างลิงก์ 1 ลิงก์มีเวลาใช้งานได้ 24 ชั่วโมง และใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ทำการคัดลอกลิงก์ นำลิงก์ที่ได้ส่งให้แอดมิน หลังจากนี้แอดมินจะทำการติดตั้งบอทเช็คสลิปให้ เมื่อแอดมินทำการติดตั้งบอทเสร็จแล้ว ให้ทำการยกเลิกสิทธิ์แอดมิน กด Refresh กดแก้ไข ทำการลบแอดมินออกจากบัญชี หลังการติดตั้งทุกครั้งครับ Thunder Solution ลดเวลาเช็ค เพิ่มเวลาชัวร์